อ๋อโตปลากดหลายเลยพี่น้องเอ้ยปลากดขึ้นปลาขึ้นเนาะอยู่ในแคมทางกทแคมทางนี่ทางเลขที่ สิบแปด เอ ไปเมืองวิระบุรีจ้าเออเออเออ <laughs> โอ้ยเป็นยังกันนะนี่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังหว่านแหเอาปลาน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยหว่านแหเอาปลาน้ำขึ้นพี่ไก่เห็นเขาเจ้ามาว่านป้าบาลัดขี่รถไก่แว่เบิ่งได้ปลากดปลากดหลายขนาดได้พี่น้องเอ้ยแต่เก่าได้ปีนี้ยังบ่เห็นซ้ำเนาะยังบ่เห็นเนาะปีนี้เนาะปลากดนะเออ <laughs> โอ้ยเป็นยังกันนะ <laughs> คือปลาฉลามเลยเมื่อกี้นี่ละว่านได้สามตัวปลาขาวม่นตัวซ้ำสองนิ้วเลยพี่น้องเลยปลาขึ้นเนาะอยู่ในแคมทางกทแคมทางนี่ทางเลขที่ สิบแปด เอ ไปเมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเลยเอ่อตัวติดคักติดแน่เนาะบ่ทันน้ำเลิกจะมีนะ <laughs> ลำบากเลย <laughs> โอ้ยเนาะเป็นเวรเป็นกรรมแล้วเจ้าเนาะนะบ่าวเนาะ <laughs> ยื้อก็ยื้อบ่ถึงแล้วบัดนี้เฮือก็บ่มี มีเฮือมีกระตุกไก่แน่ขี่ไปนั่นตีรถอย่างตีรถเนาะอ๋อต่อ <laughs> นี่ของป่าขี่คอกันเลยขี่คอกันขึ้นเลยมันเป็นโคทอสองโคทอเลยพี่น้องอยู่นี่นี่อ๋อต่อโอ้ยหาดมันเลยเขขาดมันเลยอันแหขี่คอกันขึ้นเลยนะได้จิถึงนะ <laughs> น้ำกำลังมาพี่น้องเอ้ยพี่กายพี่ก้อนนี่บลัดมาแต่เวียกขี่รถกายจอดเบิ่งเขาหว่านแหอยู่นี่ป๊อโตปลากดหลายเลยพี่น้องเอ้ยปลากดขึ้นแต่ละปีมันมักขึ้นขนาดได้อยู่ในเนี่ยจุดเนี้ยจุดโกท่อน้ำไหลนี่น้ำกำลังขุ่นน้ำกำลังแดงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ขมังแล้ววันนี้เนาะ <laughs> พาก็มาถือมาฉันมาจังนะมาถือพาเธอมีดแล้วไปจัง ใช้แห่นะคือบ่มาบ่คือบ่มาแห่ <laughs> ปลากำลังขึ้นนี่อุ้ยสิเต็มคลองแล้วเราได้ฮัน
ได้บ่
เด้เอาหินเต็งไว้อยู่คลองเรา
ได้บ่
ทึกยึดทึกป่านั่นปลาขาวม่นปลาขาวม่นปลาขาวธรรมดา <laughs> โอ้ไม่ยอมขี้ข้อกันเนาะคือของดีนะมีของดีแล้วไปดิขี้ข้อกันขึ้นสบายปลดเอาจักตอนมันมืดมาชุลุมมืดมันเถอะสิทึกเนาะป่าเนาะปีกายไปชื่อเนี่ยคอยขี่รถกายเขามาป้าเนาะเขาเอาปลากดขนาดแล้วอยู่นี่นะเขาเป็นฟ้าไปเวียกแน่ไปตามม่วนคนร้ายล่ะค่ำๆนี่ยังเบิ่งนี่ประมาณหกโมงแรกนี่สลุมมืดคนมาเต็มแล้วเลยอยู่นี่นะ
ได้ดอกไม่เขาก็พุ่น
อืมขี้ข้อกันขึ้นมาจะพิษอันนั้นเนาะจะพิษของดีเนาะขี้ข้อกันขึ้นจะสบายเนาะยื้อปลดเอาหลอด <laughs> มันดึกมันแห้ง <laughs> โอ้มันเกาะสลามพี่ <laughs> ยายแห่มันไปไกลเด้
ย่อได้จังโต
ฮีดมันแห้งเหรอเบิ่งลงไปเบิ่งเบิ่งอยู่คลองเพิ่น
ย่
<coughs>
อย่อย่อได้จังโต
คนนั้นก็น้าบ่าว
อ่ะได้จังโต
น้าบ่าวซีวอนคนนั้นคนในบ้านของบาลัดเลยแหละโอ้ยป่านั้นพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาขาวมนกับปลาขาวธรรมดาเพิ่นกำลังมาเพิ่นเนาะนี่แห่เพิ่นอ้าโตแห่ยางแห่เอ็นคักเลย <laughs> โอ้เป็นเวรเป็นกรรมเนาะมันสลามเนาะมันนี่เนาะเบิ่งแหกมุ่นมาแล้วแห่นะหน้าไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยโอ้มันก็ดีคือหยังนี่ติดแน่นปานเล็บแมวแหล้วอ๋อโตน้ำกำลังมาพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งแรงๆนี่คันว่าอันนั้นบาลากาซิมาว่านน้ำเขาเนาะเพราะว่าจุดนี้มันห่างจากบ้านของบาลัดบ่ไกลปานใดเนาะประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนี่แหละเดี๋ยวเวลาก็สิขี่รถจักรแล่นเข้ามาเอาแห่เข้ามาว่านลองเบิ่ง ก็เป็นตามส่งไปตามม่วนได้แถวนี้ได้มันอันนั้นพี่น้องเอ้ยมันเป็นหินแห่หินอย่างธรรมดานะนี่ตามแต่ละปีป้อจุดนี้เป็นจุดหาปลาเลยนี่เวลาฝนเช้าตกน้ำก็สีคอยมันแห้งนะจุดนี้มันสิไหลจะล่องจะล่องจะล่องน้ำแต่ว่าฝนตกหนักๆเนาะคือมื้อนี้นี่ฝนตกตอนสี่โมงเช้าเนาะจนฮอดประมาณหก เจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงเช้าประมาณสามชั่วโมงฝนตกติดๆเลยพี่น้อยน้ำมันก็เลยทั่งเทมาอู้กว่านี่ปลามันก็เริ่มขึ้นนะปลาขาวม่นปลาขาวนี่ธรรมดาเนาะแต่ว่าแรงๆนี่อย่าปรากฏอยู่เด้อพอเคยมันขึ้นเนาะปรากฏนี่เคยขึ้นชุดนี้เป็นชุดที่สองเลยพี่น้องเอ้ยชุดที่สองแล้วอันนั้นน้ำขึ้นเนี่ยชุดก้อนนี่กะถามเล่าหันแต่ว่าได้บ่หลายปานใดอันนาบาวสีบอนนั่นพุ่นเสื้อสีอันนั้นนะเสื้อสีฟ้าหันพี่น้องเพิ่นเคยมาว่านชุดก่อนเนาะเพิ่นว่าได้อันบ่หลายมันได้พอได้กินซื่อเนาะไปซ้อมเบิ่งตอนแรกนี่บางเทื่อบาลักก็สิมาเนาะครับบ่มีเวียกตัดต่อคลิปอิหยังสิมาลองเบิ่งเรียบร้อยคาดบ่บ่ได้คาดติเอาเบิ่งว่าได้มานอยู่บ่อย่าไปมานสลามไปได้ <laughs> จวากเออคือคืออยู่บัดนี้บ่ถึกเนาะเพิ่นนั่นก็ปานไปทั่วทีมนะมันท่านได้มืดนะยังลีอยู่ป่า
ร้อยว่าคนตัวนึงอยู่ในแห้งคือว่ามีตัวนึงต้องมีมุ่งมั่นอะไรเลยรอ
อืมโอ้ถึกมาเบิ่งรอบไหมจ้าเออเออ <laughs> มานสลามไม่รู้บ่ โอ้ไปฮอดพุ่นเลยเพิ่นนั่นน้ำแห่ไปเลยเพิ่งสลามได้ลงไปไกลหลายนะอืมอืมจะได้มานบ่มานขี้หิน <laughs> ปลาหินเนาะคือปลาหิน <laughs> เบิ่งใจเบิ่งหัน